ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน โยมก็นั่งตามสบายนะฮะ วันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด ก็เป็นวัน เข้าสู่ฤดูฝน ในพระศาสนานี้ ฤดูฝนโยม นับตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดไปจนถึง วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง รวมแล้วก็ประมาณสี่เดือน เวลาที่ชาวพุทธ มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรม ก็ทำได้ทุกวัน แต่ในช่วงกิจกรรมเข้าพรรษา ชาวพุทธก็จะมีกิจกรรมพิเศษ หล่อเทียน แล้วก็จัดกิจกรรมแห่เทียน ถวายเทียนพรรษา กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ <coughs> ทำให้หลายภาคส่วน ได้มีโอกาสเจริญกุศลร่วมกัน นะมีโอกาส ถวายทาน มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรมสมาทานศีลรักษาศีล และบางคนบางท่าน บางคนบางท่านพอช่วงเข้าพรรษาก็มีการอธิษฐาน แบบพระภิกษุโยม งดเหล้าเข้าพรรษา ตอนเดินทางกลับมาจาก ต่างจังหวัดเมื่อวันก่อน ผ่านเขตกรุงเทพ ก็เห็นคณะ ครูอาจารย์พาลูกศิษย์ลูกหา จัดกิจกรรม แห่เทียน เข้าไปยังวัดต่างๆเพื่อถวายให้กับพระภิกษุที่อยู่ในวัดนั้นๆ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมทำดีในช่วงวันเข้าพรรษา และบางคนบางท่านเยาวชนบางคนบางท่านก็ ชูป้าย รณรงค์ การงดยาเสพติด งดเหล้าเข้าพรรษา ดีไม่โยมงดเหล้าเข้าพรรษา ดีนะ แต่ทำกันไหมนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ บางคนบางท่านน่ะเวลาที่มาวัด รับศีล เขาให้ศีลห้ารับศีลห้าพระก็ให้ศีลห้า แต่โยมบางคนบางท่านเนี่ยรับแค่ศีลสี่ พอถึงข้อสุดท้ายนี่เงียบกริบ ก็เป็นที่สังเกตของผู้คน ทำไมโยมไม่สมาทานศีลข้อที่ห้า ผมไม่สมาทานแล้วครับผมกินเหล้า ถ้าผมสมาทานศีลข้อนี้เนี่ยถ้าผมไปกินเหล้าผมจะผิดศีลข้อที่ ข้อมุสาวาทเออ แกก็คิดดีนะ ไม่อยากจะให้ตนเองเนี่ยเสียศีล เพราะรับปากกับพระว่าจะสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้า ถ้าเกิดว่าสมาทานศีลข้อที่ห้า งดกินเหล้าแล้วเนี่ยทำไม่ได้ก็จะเสีย เสียสัจจะที่ให้ไว้กับพระที่รับไว้กับพระ ถามว่าแบบนี้เนี่ยทำได้ไหมก็ทำได้โยม เพียงแต่ว่าถ้าเราสมาทานศีลห้า ไม่ว่าจะเป็นข้องดเว้นจากปาณาติบาตงดเว้นจากอทินนาทาน งดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารงดเว้นจากการ พูด ปดพูดเท็จงดเว้นจากการดื่มสุราน้ำเมา ถ้าเราสมาทานตั้งใจประพฤติ ชื่อว่าเรามีศีลในขณะนั้นๆเจตนาที่สมาทานนั่นแหละ ก็จะเป็นส่วนที่จะทำให้บุญกุศลเกิดขึ้นกับเรา ไม่ใช่ว่าสมาทานปั๊บศีลมันก็จะขาดทันทีทันใด มันต้องประสบกับเหตุที่จะทำให้ศีลของเราบกพร่อง ศีลของเราเสียหาย บางครั้งบางที เราสมาทานแล้วเนี่ยอาจจะมีหิริโอตตัปปะเกิดขึ้น มีความละอายใจมีความเกรงกลัวที่จะทำบาปทุจริต ก็อาจจะเป็นเหตุให้ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมานั้นได้ เคยมีโยมท่านหนึ่ง สมาทานงดเหล้าเข้าพรรษา สามเดือนโยม พอออกพรรษานี่จัดเต็มเลยเพราะว่าในพรรษานี่ โอ้อดมาสามเดือน ข้างบ้านก็เลยมาพูดคล้ายๆกับ ทำให้เขาได้สติหรือซ้ำเติมก็ยังไงก็ไม่ทราบบอก อย่างนี้มันไม่แน่จริง เข้าพรรษาแค่สามเดือน ออกพรรษามันตั้งเก้าเดือน แน่จริงงดเหล้าออกพรรษาเออพอในพรรษาก็กินเหล้า อันนี้ก็พูดกันไปนะ แต่จริงๆแล้วโยม การที่ได้เว้นระยะจาก การกระทำใดๆก็ตามที่ทำให้ตนเองเสียสุขภาพหรือผิดศีล ปกติถ้าไม่ใช่วันเข้าพรรษา เขาก็กินทุกวันอยู่แล้ว วันไหนประสงค์ที่จะดื่มจะกินก็กินกันทุกวัน พอกินแล้วก็มีโทษทางร่างกายบ้าง อาจจะทำให้ ความทรงจำ อย่างใดอย่างหนึ่งที่เราเคยทรงจำได้พอถูกของมึนเมาเข้าไปบั่นรอนก็ทำให้ความทรงจำนั้นนั้นสูญเสียไป พอถึงเข้าพรรษาก็เลยตั้งใจสมาทานงดเหล้า งดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยสามเดือน ถามว่าดีไหมโยมโยมเกตว่างดเหล้า ดีนะ ทำได้สามเดือนพอออกพรรษาไปแม้จะจัดเต็มยังไงก็ มันเป็นคนละช่วง แสดงว่าช่วง ที่ตนเองงดเว้นได้สามเดือนเนี่ย บุญกุศลก็เกิดขึ้นกับตนเอง ส่วนพอออกพรรษาแล้วจะไปกินจะไปดื่มหรืออะไรก็ตามก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่บางคนบางท่านพองดเหล้าเข้าพรรษาแล้ว ภายหลังมาไม่ใช่เพียงแต่งดเหล้าอย่างเดียวมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมได้สนทนาธรรมกับพระ ความรู้สึกก็เปลี่ยนไป จากที่คิดว่าเออเราจะงดเหล้าเพียงแค่ สามเดือนในพรรษาอาจจะมีกำลังใจในการงดเหล้างดบุหรี่ ตลอดชีวิตก็เป็นได้อันนี้ก็เป็น เรื่องราวที่ควรให้กำลังใจซึ่งกันและกันถ้าหากว่าเราประสงค์จะให้เกิดสันติภาพในสังคม ก็ควรที่จะหยิบยื่นไมตรีจิตให้แก่กัน ไม่ว่าใครจะทำดีในส่วนไหน ที่เป็นผลปรากฏประจักษ์แก่สายตา มีโอกาสให้กำลังใจก็ให้กำลังใจ ตรงกันข้ามถ้าเกิดว่าใครทำอะไรเสียหายมมี ข้อบกพร่อง ควรที่จะเตือนสติ ไม่ควรที่จะซ้ำเติมกันและกัน อย่างเช่นทุกวันนี้ญาติโยมอาจจะได้ยินได้ฟังข่าว ไม่ว่าจะเป็นข่าวใดๆก็ตาม ถูกข่าวของพระเนี่ยกลบหมดเลยโยมนะ แสดงว่าข่าวพระนี่ขายได้ พระก็สามารถ เป็นข่าวที่ทำให้ ผู้สื่อข่าวนำไปขยายผล ทำให้มีรายได้ ก็เป็นการกระจายรายได้เหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาที่ตามข่าว ก็ทำให้คนมาดูนะถ้าเกิดว่าช่องทางณปัจจุบัน ก็มียอดไลค์ยอดแชร์นะอะไรต่างๆเงินก็เข้ามายังสถานที่นั้นๆสำหรับผู้ที่นำเสนอข่าว แต่อย่างหนึ่งที่ติดตามมาก็คือทำให้ กลุ่มของชาวพุทธเกิดความรู้สึกที่เปลี่ยนไปอาจจะรู้สึกรังเกียจพระภิกษุ ถ้าเกิดรังเกียจพระเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นล่ะ อาบาตรก็จะไม่ใส่ละ เพราะบางคนบางท่านเนี่ย บางทีก็ไม่ได้ทำบุญใส่บาตรไม่ได้ยินได้ฟังธรรม แต่พอมีเหตุการณ์ใดๆก็ตามเกี่ยวกับพระทำผิดทำเสียหาย ก็ออกมาโจมตี บางครั้งบางทีนะ นำผ้าแบบนี้นะมาห่ม ตนเองเป็นฆราวาสนะแต่นำผ้าของพระเนี่ยมาห่ม แล้วก็แสดง วิธีการหรือออกความคิดเห็นต่างๆที่ทำให้คนเข้าใจไปว่า พระเนี่ยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่ เราเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อพระศาสนา สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ขาดไปก็คือความศรัทธา เวลาที่โยมไม่มีศรัทธานะ ศรัทธาเนี่ยเป็นเบื้องต้นของกุศลธรรมทั้งหลาย ความเลื่อมใสเนี่ยมันจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้คนคนนั้นให้ทานก็ได้ รักษาศีลก็ได้ เจริญภาวนาก็ได้ สามอย่างเลยนะ สามารถทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองก็ได้ ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับบุคคลอื่นก็ได้ แต่เมื่อใดก็ตามศรัทธาถูกบั่นรอนทำให้ คลายไปจางไป โยมเคยมีความรู้สึกว่า เอ๊ะวันนี้ รู้สึกไม่ศรัทธาเลย มีไหมโยมเกต ไม่มีเนาะ เออ อันนี้ดี รักษาใจดี โยมแม่ชีมีไหม เออ ไม่มีนะ เออ โยมที่ฟังธรรมล่ะมีไหม เอ๊ะ ช่วงนี้รู้สึกศรัทธาไม่ค่อยดีเลยเนี่ย ข่าวพระเสียหาย มีไหม มีนะ เออ ก็ลองสังเกตดูว่าถ้าศรัทธาของเราเริ่มถอยกำลัง อะไรที่จะติดตามมา การงดการเว้นจากกุศลธรรมใดๆก็ตาม จะเริ่ม งดเริ่มเว้น บางคนบางท่าน จากที่เคยบริจาค สร้างเสนาสนะถวายอาหารพระภิกษุสามเณรถวายยาแก่พระภิกษุอาพาธ พอได้ยินได้ฟังข่าว เอ๊ะไป เบนเข็มดีกว่า ไปที่โรงพยาบาล ไปศูนย์เด็กเล็ก ไปหาสถานที่ ที่เขามีการสงเคราะห์คนยากไร้ ก็เปลี่ยนสถานที่ทำบุญ ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้ ไม่เสียหาย เพราะว่า ตราบใดก็ตามที่ยังมีการให้การบริจาคการเสียสละ บุญก็เกิดขึ้นกับเรา แต่ส่วนหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังคือการนำไปพูดไปบอกต่อ ในส่วนที่จะทำให้ศรัทธาของเราก็ยิ่งเสียหายขึ้นไปอีก คนที่เขาไม่รู้เรื่องนะ บางคนเขาไม่ได้ตามข่าวนะ เขาไม่มีสมาร์ทโฟน เขาไม่มีอุปกรณ์ที่จะ รับรู้ข้อมูลข่าวสาร ก็มีการไหว้พระสวดมนต์ถวายทาน พระไปบิณฑบาตก็ตักบาตรปกติ แต่ถ้าเรา ต้องการให้เขารับทราบ อย่างเช่นเขาใส่บาตรทุกวันนะ ทีวีก็ไม่มีดู ข้อมูลข่าวสารก็ไม่มีว่าจะมาทางช่องทางไหน หนังสือพิมพ์ก็ไม่เคยไปขาย เกิดมีคนอยากจะให้เขารู้นะ เธอเธอหรือยายยายรู้ไหมเนี่ย พระเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อ่าเป็นยังไงล่ะยายใส่บาตรทุกวัน ยายก็เริ่มจะจิตใจไม่ดีแล้ว เอาทำไมมันเป็นได้ถึงขนาดนั้น อืม เหตุผลที่ยายได้รับอาจจะเป็นเหตุทำให้ยายเนี่ยคลายศรัทธาจากพระศาสนาก็เป็นได้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ต้องระมัดระวัง มีเรื่องราวเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลโยม มีพระภิกษุจาริก ตามพระผู้มีพระภาคไม่ใช่รูปสองรูปนะเยอะเลย ไปเป็น จำนวนมาก พอไปเจอสถานที่แห่งหนึ่ง มีกองไฟอยู่โยมกองไฟ ลุกโพลงขึ้นมาพระองค์ก็ถามโดยประการที่จะให้พระภิกษุได้ตอบตามความเป็นจริง ระหว่างกอดกองไฟเนี่ย กับกอดมาตุคาม อันไหนดีกว่า โยมคิดว่าพระจะตอบว่ายังไง เออ <laughs> โยมยิ้มเลยนะ โยมว่าแต่พระตอบเลยโยมก็ต้องตอบว่ากอดมาตุคามนั่นแหละกอดผู้หญิงนั่นแหละดีกว่ากอดกองไฟใช่ไหม อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ กอดกองไฟมันก็ถูกไฟเผามันร้อน กอดมาตุคามกอดผู้หญิงอ้าวมันก็มีสัมผัสนุ่มนิ่มพระก็ตอบแบบนั้นนะ พระท่านไม่ได้สร้างภาพนะโยมนะรู้สึกยังไงตอบไปตามนั้นเลย อ้าวแล้วพระองค์ว่าอย่างไรล่ะ พระองค์ก็ตรัส สอนโดยประการที่จะให้พระภิกษุเหล่านั้นได้เห็นโทษ ในปัจจุบันเห็นคุณในปัจจุบัน ว่าถ้าหากว่า กอดกองไฟเนี่ย แม้จะได้รับทุกข์ปางตาย นะแต่ว่าการกอดกองไฟที่ได้รับทุกข์ปางตายนั้นนะไม่ทำให้พระภิกษุรูปนั้นนั้นไปอบายนะ ไม่ไม่ได้ทำให้พระภิกษุรูปนั้นนั้นไปอบาย มันจบในชาตินั้นๆความทุกข์ก็จบในชาตินั้นๆ แต่ถ้าหากว่ากอดมาตุคาม มีความสัมพันธ์กับมาตุคาม แม้ว่าจะไม่ได้ทุกข์ในปัจจุบันเหมือนอย่างกอดกองไฟ แต่โทษก็จะมีในคราวที่ละจากโลกนี้ไป มีโทษในอบายทำให้ได้รับความทุกข์ได้รับโทษในอบาย นั้นกรรมสมาทานบางอย่าง ให้ผลที่น่าปรารถนาน่าชอบใจณปัจจุบัน หมายความว่ามีความเพลิดเพลินสนุกสนาน แต่ว่ากรรมสมาทานบางอย่างนั้น กลับให้ได้รับวิบากที่เป็นทุกข์ในสัมปรายภพ เมื่อพระองค์ได้ตรัส ธรรมเทศนาในลักษณะอย่างนี้ให้พระภิกษุ ได้รับฟัง ในสถานที่นั้นโยมพระที่ฟังเนี่ยมีทั้งพระที่ท่านสำรวม ใน สิกขาบท บางรูปบางท่านก็ประพฤติเสียหาย ผู้ที่มีความสำรวม ในสิกขาบท อาศัย ฟังธรรมอาศัยธรรมะที่พระองค์ตรัสแสดงนั้นเจริญวิปัสสนา บรรลุเป็นพระอรหันต์ บางรูปลาสิกขาเลยโยมนะ บางรูปไม่ใช่น้อยน้อยนะ บางกลุ่มบางรูปก็ ถึงขั้นกับ เลือดในกายเนี่ยเกิดความเร่าร้อนขึ้นมา ผู้ที่ต้องอาบัติปาราชิกเนี่ยก็สึกออกไปคำว่าสึกออกไปคือละปฏิญญาความเป็นภิกษุ ถามว่าพระองค์รู้ไหมว่า พระภิกษุที่เดินตามหลังพระองค์เนี่ยใครต้องอาบัติอะไรใครทำผิดแบบไหนอย่างไรเนี่ยพระองค์ทราบไหม ทราบนะ แต่พระองค์ไม่ได้มาจี้ว่า เธอเนี่ยต้องอาบัติขาดจากความเป็นพระไม่ได้ไปจี้แต่ละรูปแต่ละรูปนะอาศัยธรรมะ ตรัสแสดงเหตุผล ให้พระภิกษุเห็นคุณเห็นโทษ ว่าถ้าทำแบบนี้แบบนี้ ประพฤติตามธรรมวินัยมีคุณแบบนี้แบบนี้ ถ้าหากว่าประพฤติผิดไปจากพระธรรมวินัยจะมีโทษแบบนี้แบบนี้ พระท่านฟังไปแล้วเนี่ย ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าพระองค์ตำหนิเรา พระองค์กำลัง ทำให้เราเกิดความเสียหายเสียหน้าในสมาคมนี้ไม่มีความรู้สึกแบบนั้น กลับ ใคร่ครวญพิจารณาไปตามธรรมที่พระองค์แสดงปรากฏว่าได้เหตุผล เหตุผลนั้นเกิดขึ้นแก่ จิตใจของพระภิกษุเหล่านั้น รูปที่ประพฤติปฏิบัติดีมีความสำรวมระมัดระวังรักษาศีลดีอาศัยศีลที่หมดจดนั้นนั่นแหละเจริญวิปัสสนาบรรลุเป็นพระอริยบุคคล รูปที่ ท่านเห็นว่าเราไม่ สามารถที่จะดำรงเพศของสมณะได้ความสำรวมนี้มันเกินไปสำหรับเราก็ลาสิกขา รูปที่ประพฤติเสียหายต้องอาบัติปาราชิกก็ละปฏิญญาความเป็นภิกษุ พระภิกษุผู้ต้องอาบัติปาราชิกเนี่ยเมื่อลาสิกขาหรือละปฏิญญาความเป็นภิกษุออกไปแล้ว สามารถเจริญสมณธรรมได้ให้ทานได้ไหมโยมว่า ให้ทานได้รักษาศีลได้ไหม ได้เจริญวิปัสสนาได้ไหมได้ ในคัมภีร์ท่านกล่าวว่าสามารถเจริญวิปัสสนากระทำมรรคผลนิพพานให้แจ้งได้ ถึงชั้นอนาคามีเลยทีเดียวนะ ฉะนั้นการประพฤติเสียหาย มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์เนี่ยมีกรุณาต่อหมู่สัตว์ รู้ว่าอัธยาศัยของพระภิกษุเป็นอย่างไร จะไม่มีการพูดโดยประการให้พระภิกษุรูปนั้นๆเกิดวิปฏิสารเดือดร้อนใจ จนกระทั่งไม่สามารถที่จะวินิจฉัยธรรมได้ไม่สามารถที่จะใคร่ครวญธรรมะได้ มีแต่ทุกข์มีแต่โทษและมีปฏิฆะต่อพระผู้มีพระภาคพระองค์จะไม่ตรัสอย่างนั้น พระองค์ก็จะแสดงเหตุผลแสดงโทษตามความเป็นจริงแสดงคุณให้ปรากฏแก่บุคคลเหล่านั้น ฉะนั้นในช่วง เข้าพรรษานี้พระภิกษุสามเณรก็จะมีโอกาสอยู่จำพรรษาในอาวาสของตนของตน อยู่จำพรรษานี่มีอยู่สองคราวนะ นะคราวไหน คราวแรกกับคราวหลังเรียกว่าจำพรรษาต้นกับจำพรรษาหลัง จำพรรษาต้นคือวันนี้ แรมหนึ่งค่ำเดือนแปด อยู่ไปจนกระทั่งสิ้นสุดวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด รวมแล้วกี่เดือน สามเดือนอันนี้ก็สามเดือนต้นนะ ในฤดูฝนถ้าเกิดว่าพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดเนี่ยไม่สามารถที่จะจำพรรษาต้นได้ อย่างเช่นวันนี้มีพระ มีญาติโยมประสงค์ที่จะบวชแต่ยังไม่ได้บวช นู่นแหละอุปัชฌาย์ว่างอุปัชฌาย์สะดวกในวันต่อๆไป ก็บวชในช่วงที่เข้าพรรษาไปแล้ว เมื่อบวชในช่วงเข้าพรรษาไปแล้วเนี่ยจะอยู่จำพรรษาได้ไหม อยู่ได้แต่ต้องรอไปจนถึง แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า เนี่ย แรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเนี่ยจำพรรษาต้น แรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า จำพรรษาหลัง ถ้าจำพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า ออกพรรษาวันไหน วันสิ้นสุดฤดูฝนก็คือ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ชาวบ้านเราคนไทยเราก็จะคุ้นเคยถ้าพูดขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองก็จะจำยาก แต่บอกว่าวันลอยกระทงเนี่ยเป็นไง จำง่ายเลยใช่ไหมเออออกพรรษาหลังวันไหน วันปรนนาออกพรรษา นะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองสำหรับพรรษาหลังแต่ปรนนาแล้วไม่ได้หมายความว่าจะไปจากที่นั้นได้เลยนะต้องรอให้ อรุณของอีกวันหนึ่ง นะ ตั้งขึ้นในอาวาสนั้นถึงจะไปที่อื่นได้ ถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกิจสัตหกรณียะ ฉะนั้นการจำพรรษาของพระภิกษุสามเณรเนี่ยจะมีอยู่สองวัน วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดเรียกว่าจำพรรษาต้น วันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าเนี่ยจำพรรษาหลัง โดยมากญาติโยมก็จะเข้าใจว่าการจำพรรษาเป็นเรื่องของพระอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเณร แต่จริงๆแล้วเกี่ยวกับเณรด้วยนะ เณรก็ต้องอยู่จำพรรษา ทำไมเณร จำต้องอยู่จำพรรษาเพราะถ้าหากว่าเณรอยู่จำพรรษาแล้วโยมเกิดเณรรูปนั้นๆอายุครบที่จะบวช พอตนเองจำพรรษาต้นนะและบวชในช่วงเข้าพรรษาหลัง นะเมื่อมีการบวช ในช่วงใดช่วงหนึ่ง ถามว่าสามเณรรูปนั้นเป็นพระ เป็นพระนะ จำพรรษาตอนไหน จำพรรษาตั้งแต่เป็นสามเณรนับจำพรรษาตั้งแต่เป็นสามเณร เมื่อออกพรรษา สามเณรรูปนั้นที่บวชเป็นพระเนี่ยสามารถกรานกฐินได้ สามารถภาวนากับพระภิกษุได้กรานกฐินได้ ตรงนี้แหละเป็นการบ่อยรู้ว่าแม้แต่สามเณรก็มีการอยู่จำพรรษา แต่เมืองไทยของเราอาจจะไม่ได้ ให้ความสำคัญกับสามเณรว่าจะต้องอยู่จำพรรษาหรือไม่อยู่จำพรรษา แต่ในสถานที่ใดก็ตามที่มีการบอกกล่าวสอนธรรมวินัย พอถึงวันอธิษฐานจำพรรษาเนี่ยพระภิกษุ หลวงพ่อ เจ้าอาวาส ในวัดนั้นๆก็จะบอกให้พระภิกษุสามเณรเนี่ยอธิษฐานอยู่จำพรรษา ผูกใจไว้ ว่า ให้จำพรรษาตลอดสามเดือนฤดูฝนจะเป็น สามเดือนต้นหรือสามเดือนหลังก็ตาม และในคราวที่อยู่จำพรรษาไปไหนมาไหนได้ไหมโยม อยากจะไปไหนมาไหนไปค้างที่อื่น อยากจะไป เรียนหนังสือเอาก็เดินทางไปเลยไปค้างอยู่ในวัดอื่นน่ะแบบนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ พระจะไปในช่วงเข้าพรรษานี่ไปได้ยังไงโยม โยมนิมนต์หรือพระนิมนต์ นิมนต์ทำอะไร นิมนต์ให้ไปรับทานนิมนต์แสดงธรรม หลวงพ่อโยมประสงค์ที่จะถวายทาน นิมนต์หลวงพ่อมารับทานด้วยเจ้าข้า พอมีการพูดกล่าวแบบนี้ไปเนี่ยหลวงพ่อก็ไปได้แล้ว แม้จะไม่ได้อยู่ ค้างคืน ในวัดของตนนะพอเดินทางไกล ไปต่างจังหวัดแบบนี้ก็ไปจำพรรษาหรือว่าไปพักนะอยู่ที่วัดอื่น จะไปจำพรรษาวัดอื่นยังไม่ได้นะเพราะว่าพรรษายังไม่ขาดนะก็ต้องอยู่จำพรรษาที่วัดของตนนั่นแหละแต่ไปด้วยกิจสัตตหะ นะกรณียะกิจที่จะพึงกระทำให้เสร็จแล้วก็กลับมาภายในเจ็ดวัน จะในช่วงพรรษาถ้าญาติโยมประสงค์จะทำบุญ ถ้าโยมบอกให้ทราบอย่างเดียว บอกหลวงพ่อ ที่บ้านของโยมเนี่ยมีการจัดงานปฏิบัติธรรม โยมขอแจ้งให้หลวงพ่อทราบนะ ที่หลวงพ่อเคยมาทุกปีนั่นแหละถ้าแจ้งให้ทราบแบบนี้เนี่ยพระจะไปได้ไหม ไม่ได้ต้องนิมนต์นะ หลวงพ่อโยมจัดงานปฏิบัติธรรมเหมือนทุกๆปีนั่นแหละ นิมนต์หลวงพ่อมากล่าวธรรมแสดงธรรมมารับไทยทาน จากญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา เมื่อมีการนิมนต์แบบนี้พระภิกษุจะเดินทางออกไปจากวัดต้องผูกใจ คำว่าผูกใจทำยังไง โยมว่าโยมบัวผูกใจ เอาเชือกมาสักเส้นหนึ่ง เฮ้ยมันเอามารัดตรงอกนี่แหละเออ ไปไหนมาไหนก็หลวงพ่อเป็นอะไรอาตมาผูกใจโยม ไม่ใช่แบบนี้นะ ผูกใจทำความอะไรทำความ ตั้งใจไว้ว่า จะกลับมาภายในเจ็ดวันจะไปกิจนิมนต์นี้จะไปรับทานของญาติโยมกลับมาภายในเจ็ดวันเนี่ยต้องมีการผูกใจแบบนี้ การผูกใจก็ต้องผูกใจในวัดนะ ไม่ใช่ เดินทางออกไปแล้วอยู่ปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์กำลังเติมน้ำมันอยู่เอ้า เอ้ลืมผูกใจเดี๋ยวหลวงพ่อผูกใจก่อนนะไปผูกใจตรงปั๊มน้ำมันไม่ได้นะต้องให้โชเฟอร์เนี่ยขับรถกลับมาภายในเขตวัด ผูกใจใหม่แล้วก็เดินทางออกไปอีกครั้งหนึ่ง การทำอย่างนี้แม้จะอยู่จำพรรษาไม่ครบสามเดือน แต่ก็ชื่อว่าได้อยู่จำพรรษาครบ เพราะไปด้วยกิจสัตตหกรณียะที่พระองค์ประทานอนุญาตไว้พรรษาไม่ขาด นั้นญาติโยมท่านใดก็ตามที่ประสงค์ จะนิมนต์พระในช่วง เข้าพรรษาโยมก็ต้องรู้วิธีนิมนต์เพราะไม่อย่างนั้นพระก็ไม่สามารถที่จะไปรับทานของโยมได้ พระก็เช่นเดียวกัน ถ้าจะเดินทางออกนอกวัด ป่วยไข้ไม่สบายไปหาหมอก็ต้องผูกใจ ว่าไปรักษาตัวและจะกลับภายในเจ็ดวัน หรือจะไปดูแลภิกษุอาพาธก็ต้องผูกใจไว้ ว่าจะไปดูแลภิกษุอาพาธจะกลับภายในเจ็ดวัน เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ชื่อว่าพระภิกษุสามเณรญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่จำพรรษา สามารถบริหารจัดการ ทำใจของตนให้เป็นกุศลได้ ฉะนั้นในช่วงวันเข้าพรรษา ถ้าหากว่าใครจะทำดี ให้พิเศษยิ่งขึ้นไปในช่วงวันเข้าพรรษาก็สามารถ สมาทานอุโบสถได้นะเป็นปาฏิหาริยะอุโบสถ รักษาศีลอุโบสถตลอดสามเดือนต้นนะหรือไม่สามารถก็รักษาใน เดือนข้างปลายถ้าไม่สามารถก็ครึ่งเดือนสุดท้าย ก็จะเป็นเหตุทำให้เราได้ฝึกหัดตนเอง และถ้าใครประสงค์ที่จะงดเหล้าเข้าพรรษาได้เลยโยมนะอนุโมทนาด้วยเพราะว่าเป็นความตั้งใจดีในการที่จะฝึกหัดให้ตนเอง อยู่ในศีลในธรรมอันนี้เป็นสิ่งที่ควรแก่การยกย่อง ส่วนออกพรรษาแล้วจะดื่มหรือจะยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งให้มันจบเป็นตอนๆให้กุศลเกิดขึ้นเป็นไปในคราวที่เราตั้งใจสมาทานเพราะในฐานะที่เราเป็นปุถุชนก็มีทำผิดทำถูกปะปนคละเคล้ากันไปนั่นแหละ และกรรมที่เราทำก็ไม่หลงเจ้าของด้วย ถ้าเราทำดีกรรมดีก็ส่งผลให้เราได้รับผลดีถ้าเราทำชั่วกรรมชั่วก็ส่งผลให้เราได้รับผลของกรรมชั่วไม่มีใครมารับแทนเราได้ นั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ด้วยการให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาตามกาลอันควร ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลายมีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนามีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพรนิมนต์พระภิกษุกล่าวธรรม ขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียง สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดา จงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ